สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงครับ กับผมบาโซทัชกรหงส์วิไลครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้บาสมีข่าวดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับข้าวโพดสายพันธุ์ใหม่ครับ กับข้าวโพดนครสวรรค์ 3 ซึ่งสามารถใช้เลี้ยงสัตว์ได้ ทนแล้ง ทนโรค รวมถึงมีผลผลิตที่สูงด้วยครับ นายพิเชษฐ์กรุดลอยมาผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์กรมวิชาการเกษตร กล่าวว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกผสมพันธุ์นครสวรรค์ 3 ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์พัฒนาขึ้นมานี้ เกิดจากการผสมระหว่างพันธุ์ตากฟ้า 1 แล้วก็พันธุ์ตากฟ้า 3 นะครับ โดยมีลักษณะเด่นง่ายๆครับก็คือทนแล้งในระยะเวลาออกดอก ต้านทานโรคราน้ำค้างสูง ต้านทานโรคราสนิม แล้วก็ใบไหม้แผลใหญ่ครับ ให้ผลผลิตเฉลี่ย 1,100 กิโลกรัมต่อไร่ พอข้าวโพดอายุประมาณ 120 วันนั้นก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ครับสีสันของเมล็ดเป็นสีส้มเหลืองมีความเงามันครับ ติดฝักเมล็ดเต็มฝักที่สำคัญเก็บเกี่ยวโดยหักด้วยมือได้ง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่เกษตรกรชื่นชอบอย่างมากครับ ดังนั้นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกผสมนครสวรรค์ 3 นี้ จึงได้พัฒนาเพื่อสนองความต้องการของเกษตรกรได้เป็นอย่างดีครับ และขณะนี้นะครับข้าวโพดพันธุ์นครสวรรค์ 3 เป็นที่ต้องการของเกษตรกรเป็นอย่างมากครับ แต่กำลังการผลิตนั้นไม่เพียงพอเพราะว่า 1 ปีนั้นสามารถผลิตได้เพียงแค่ 30 ตันต่อไร่นะครับ แล้วก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการเป็นอย่างมาก จึงทำให้กรมวิชาการเกษตรได้ส่งเสริมให้เกษตรกรได้รวมกลุ่มกัน เพื่อทำหมู่บ้านเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด โดยจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ข้าวโพดให้แก่เกษตรกร พร้อมกับส่งนักวิชาการไปให้คำแนะนำการผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพในทุกขั้นตอนนั่นเองนะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจท่านใดอยากทดลองผลิตภัณฑ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกผสมนครสวรรค์ 3 แบบนี้ หรือมีปัญหาในการผลิตข้าวโพดก็สามารถติดต่อที่อยู่ที่ขึ้นได้ด้านล่างนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้ว พบกันได้ใหม่ทุกวันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ